สวัสดีจ้าพี่น้อง บรรยากาศฝนตกลิ้นหน่อยๆจ้ะพี่น้องแม่ทิพย์สิมาถอน ผักชีป้อมออกแม่จ้ะเพราะว่าเขาขึ้นสูงแล้วบ่อยากให้เขาขึ้นสูงแม่จ้ะเพราะว่าถ้าเขาขึ้นสูงแม่นบ่จ้ะ รากเขาก็จะแก่เนาะจ้ะเนาะแม่ทิพย์จะถอนไปบัดทีนี้ก็สิไปแบบว่า ไปล้างตำสามเกลือแช่ช่องฟรีซไว้แม่จ้ะพี่น้อง แล้วก็ สิปลูกใหม่ว่าซั่นเถาะ ถอนม้วนเก่าขึ้นก่อนจ้ะ เนี่ยรากเขาถ้า ให้เขาขึ้นสูงเนาะจ้ะเนาะเห็นบ่ต้นเขากำลังยืดนะ เขาก็จะ เป็นคือแม่ทิพย์ว่า <laughs> รากเขาจะแก่มันจะแก่เกินไปสำหรับเฮ็ด ตำสามเกลอแม่จ้ะ ก็เลยสิมาถอนก่อนจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิปลูกใหม่แม่จ้ะ ถอนออกก่อน สิถอนหมดเลยจ้ะ เนี่ย สิเห็นบ่จ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์สิถอนหมดเลย แล้วก็สิไปล้างออกแม่จ้ะ ถอน มันมีขึ้นมาเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง มึงต้นเขาพุ่นนะ มันมีขึ้นเรื่อยๆ ก็ ต้นน้อยก็มีต้นใหญ่ก็มีว่าซั่นเถาะ แต่ว่าแม่ทิพย์ก็สิถอนหมด สิถอนหมดเลยจ้ะ มึงเนี่ยจ้ะพุ่นนะ รากเขากำลังพอดีสำหรับตำสามเกลอ ตะกี้นะ บ่มีสวนเนาะจ้ะอยู่บ้านหลังเก่าบ่มีสวน ไปหาซื้อ ไอ้นี่มาตำสามเกลอนั่น ก็ อึดอึดได้จ้ะพี่น้อง ไปซื้อตลาดนั่น บ่มีรากจ้ะเพราะว่าเขาจะตัดรากออกเลยจ้ะพี่น้องเขาสิบ่เอารากไว้ เขาจะตัดรากถิ่ม ก็บ่ฮู้ว่าเขาถิ่มหรือเขาหยังแต่ว่าเขามาขายในตลาดนะจ้ะ ในตลาดนะสิบ่มีรากเขาจะตัดถิ่ม ก็สิถอนออกหมดจ้ะมื้อนี้สิปลูกเอาใหม่ สิปลูกเขาขึ้นใหม่ไหมจ้ะ เพราะว่าเขาเริ่มจะแก่แล้วเพราะว่าต้นนี้มันเป็นของปีกายจ้ะพี่น้อง เป็นของแบบ ปีกายเขาก็แบบว่าเขาขึ้นมาแล้วเขาก็อยู่จั่งซั้นเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันอากาศมันหนาวไหมจ้ะ บัดนี้ก็ พอเขาได้ความอุ่นขึ้นมานี่เขาจะเปลี่ยนแปลงเขาจะ ใหญ่เร็วนะจ้ะ ก็เลยต้อง อันนี้ เขาจะใหญ่เห็นมองแต่เขายืดเร็วเพราะว่า มันบ่แม่นของปีนี้จ้ะพี่น้องมันเป็นของปีกายเนี่ย กอเขาสิใหญ่เร็วโตเร็ว จั่งว่าแม่ทิพย์สิมาถอนออก ถอนแล้วก็สิปลูก ปลูกรอบใหม่ว่าซั่นเถาะ จั่งซี้ เอาหญ้าออกพร้อมจ้ะพี่น้อง อยู่ในนี่น่ะ มันมีขึ้นมาเรื่อยๆ จ้ะ เพราะว่ามันมีเม็ดเขา เม็ดเขามันก็ขึ้นบ่พร้อมกันเลยจ้ะ บางอันก็ขึ้นเร็ว บางอันก็ขึ้นช้าเนาะจ้ะเนาะ นี่ แต่ว่าพวกนี้มันแม่นหมดเลยจ้ะ ที่เขาแบบกำลังยืดหมดเลย ถอนได้บักอย่างหลายเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ยต้นเขาจั่งซี้ เขากำลังยืดไหมจ้ะ เห็นบ่ มันต้องถอนออก แล้วก็ปลูกเอาใหม่ ฝนกำลังรินพร้อมจ้ะพี่น้อง สิได้ฟ้าวถอนก่อนจ้ะ ฟ้าวถอนกัน ฝนกำลังริน ถอนแล้วก็สิไปล้าง สิไปล้างในกรีนเฮาส์ แล้วก็จั่งสิเอาไปตำ ตำแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้แหมจ้ะ เวลาเฮาอยากเฮ็ดแบบฉุกเฉิน เฮาอยากเฮ็ด เฮาก็เอาออกมาเฮ็ดได้เลยนะ ก็สิบ่ได้ยาก ม่วนอยากออกมาเก็บใหม่ก็มาเก็บใหม่ แต่ว่าม่วนแช่ในช่องฟรีซก็มีจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่นะช่วงหน้าหนาวเนี่ย แต่ว่าหน้าหนาวชีป้อมนี่มันก็อยู่ได้จ้ะ เพราะว่าเฮาหาแนวคลุม กระจกคลุมนี่ กระจกคลุม เขาก็อยู่ได้ หน้าหนาวก็เลย ก็บ่ค่อยมีปัญหาจ้ะ แต่กี้แม่ทิพย์บ่ฮู้เนาะ แม่ทิพย์ก็บ่ค่อยมีกิน เห็นบ่จ้ะพี่น้องเนี่ย แต่ว่าซุมื้อนี้ฮู้แล้วก็บ่อึดกินแล้วจ้ะ พืชผักนี่บ่อึดกินแล้ว ไว้ซื้อเลย ยิ่งหน้าร้อนนี่แฮ่งบ่อึดผักกินจ้ะพี่น้อง มึงเขาขึ้นพุ้นนะ มึงเขาขึ้น ขึ้นคักขึ้นแน่ อันนี้บ่ดีเด้อจ้ะนี่ เป็นแมงผีเสื้อที่เป็นหนอนเป็นหยังแม่จ้ะ เพราะว่ามันอยู่ในนี่มันหลายแฮงนะจ๊ะ ชีป้อมนี่มันหนาแฮง แล้วก็มันเป็นแบบกระถาง บ่แม่นกระถางน้อยๆ เด้อพี่น้องนี่ กระถางใหญ่แฮงจ้ะ กระถางผักชีป้อมแม่ทิพย์นี่ใหญ่แฮงจ้ะพี่น้อง ใหญ่อีหลี ถอน มึงตี้จ้ะพุ้นนะ บัดนี้ก็สิไปล้างเอาดินออกเด้อจ้ะ ม่วนใดสิกะมึงพร้อมแหละ แม่พุ้นนะ ไปเลือก มึงเนี่ยจ้ะพี่น้อง พุ้นนะ ต้นเขาทั้งใหญ่ทั้งงามทั้งสูงแฮงแล้วนะ ก็แม่ทิพย์ว่าสิได้ถอน ถ้าบ่ถอนตอนนี้ก็สิเป็นหมาก เป็นดอก เป็นเม็ดแม่จ้ะ ก็มันก็เลยต้องได้ถอน อีกบ่โดนก็เป็นเม็ดว่าซั่นเถาะ เพราะว่าเขาขึ้นยาวแล้ว ถอนออกปลูกใหม่ แล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซ โอ้ ช่องตู้เย็นไว้นี่ กินซุมื้อ เนี่ย มึงเนี่ยจ้ะ มันหว่านแบบหว่านจีกันเนาะจ้ะเนาะ มันก็เลยเป็นแบบรากบ่ใหญ่ ต้นบ่ใหญ่ เพราะว่าหว่านก็หว่านแบบดำๆ ลงเลยจ้ะ เม็ดเขาอะ เม็ดบ่อืดบ่อยาก หว่านดำลงเลย มันก็เลยแบบว่า แต่ว่ามันก็มีตัวขึ้นตัวบ่ขึ้นดอกจ้ะ แต่ว่าก็แบบว่าเวลาเขาขึ้นเขาก็ขึ้นชนิดแบบอันนี้เลยพี่น้อง มึงเนี่ยพุ้นนะ พุ้น อันนี้บางอย่างมันก็ผักเห็นบ่ ผักลืมผัว ขึ้นพุ้นนะ ก็สิได้ไปทำความสะอาดออกหลายแฮงเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ทิพย์ถอนไปเรื่อยๆ ก่อนจ้ะ แน่พี่น้อง เอามาแช่ สิมาล้างเนาะจ้ะเนาะ ถอนมาแล้วก็สิมาล้างมึง รากเขากำลังพอดีที่จะไปตำสามเกลอไว้จ้ะ เอามาแช่น้ำไปจักคราวก่อน ก่อนจะล้าง ล้างมันก็บ่ยากดอกจ้ะ แต่ว่ามันหลาย หลายจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแม่ทิพย์ถอนออกหมดเลยจ้ะ เนี่ย บัดทีนี้แม่ทิพย์ก็สิไปแบบว่า เอาอันใหม่ลงแม่จ้ะพี่น้อง เอาอันใหม่ลงใส่ เพราะว่าเอาเม็ดใหม่ลงใส่ เม็ดเก่านี่แม่ทิพย์ถอนออกหมดจนเกลี้ยงเลยจ้ะพี่น้อง กะสิอันนี้ มาล้างทำความสะอาดออก มันก็แม่ทิพย์ว่านั่น แนวเม็ดบ่หลาย โอ้ย บ่น้อยเนาะจ้ะเนาะ ดำๆ ลงสินะจ้ะพี่น้อง มันก็เลยเป็นแบบว่า ยอดเขาบ่ใหญ่ปานใดเด้อ เห็นบ่จ้ะ รากเขาบ่ใหญ่ปานใด เพราะว่ารากเขาเป็นจั่งซี้จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ รากเขา มันก็มีตัวใหญ่ตัวน้อยจ้ะ จั่งซี้ล่ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็สิเอาไปตำสามเกลอไว้เนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะ ปลูกกินเอง เฮ็ดกินเอง เฮ็ดไว้กิน เนี่ย รากเขา เห็นบ่จ้ะ ถ้าเฮาบ่ถอนออกตอนนี้นะจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ลำเขากำลังใหญ่จั่งซี้ กำลังใหญ่ก็สิเฮ็ดให้แบบว่า รากก็สิแก่ไปนำ ต้นก็สิแก่ไปนำ ก็สิเป็นดอกจั่งซี้นะ จั่งว่าแม่ทิพย์ได้ถอนออกนะ ถอนออกจั่งซี้ กินซุมื้อจ้ะพี่น้อง ชีป้อมนี่ก็เลยแม่ทิพย์เมี่ยงปลา กินกับเมี่ยงปลาจ้ะพี่น้อง ใส่ผักแล้วก็เมี่ยงปลา แล้วก็ใส่วุ้นเส้นนะจ๊ะ กินจั่งซั้นซุมื้อจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ แล้วก็สิเอาไปเก็บไว้ข้างในนำ ไว้ถ้าตำแบบว่าตำน้ำจิ้มนะจ้ะพี่น้อง ตำสามเกลอนำ แล้วก็สิเอาไปตำน้ำจิ้มไว้จั่งซี้นะ เวลากินก็ได้กินเอาโลดจั่งซี้นะจ้ะ นี่เห็นบ่ เห็น อีกบ่โดนเขาก็แก่จ้ะ จั่งว่าแม่ทิพย์สิฟ้าวถอนออกเนาะจ้ะ ก็ถอนแล้วล่ะจ้ะ บัดทีนี้ก็สิมาล้างต่อจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะ คลิปนี้แม่ทิพย์ไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย